ดรีมอินดรีมเนอร์เซอรี่ เรียนธรรมะดีดี ได้ทุกที่ ทุกเวลา
ในวันวิสาขบูชาอย่างนี้เราทุกคนย่อมทราบอยู่แล้วว่า เป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมคะ แต่ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจ รวมไปถึงข้อสงสัยที่คนส่วนใหญ่ตั้งคำถาม วันนี้เราจะไปไขข้อข้องใจไปพร้อมกันกับพระอาจารย์ณัฐพล เขมนันโท หรือหลวงพี่อ้นกันค่ะ นักเรียนทั้งหมดตั้งใจทำความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ นมัสการค่ะ
ครับก็เจริญพรน้องๆนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะเป็นวันวิสาขบูชา ก็เป็นวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จริงๆเนี่ยในวันวิสาขบูชาเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็น แต่เวลาเราอาจจะมีไม่เยอะก็จะยกมาเพียงแค่สักสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจคือ จะมีคนหลายๆคนเนี่ยมองว่าเออเนี่ย วันเดียวกัน แต่ว่าเป็นทั้งวันประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันทำฟีลลิ่งไม่ถูก เออเราจะแบบดีใจ ที่ท่านประสูติปลื้มใจที่ท่านตรัสรู้หรือเราจะเสียใจที่ท่านปรินิพพานดี มันก็เลยดูเออมันไม่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน ถ้าเป็นคนทางโลกมองโดยผิวเผินก็จะรู้สึกแบบนี้แต่ถ้าคนที่เขามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับในการปฏิบัติธรรม หรือถ้าเอาให้ชัดเจนก็เป็นเนี่ยการปฏิบัติธรรมการเข้าถึงพระธรรมกายภายในเนี่ย ก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยทั้งสามเหตุการณ์เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงอยู่ ก็คือทั้งสามเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามเหตุการณ์เลย อืมเราก็เพราะงั้นเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าต่างที่ในทางหยาบเนี่ยเราบอกว่ามันต่างที่กันแต่ว่าถ้าในทางละเอียดเราก็บอกว่าอ๋อมันเกิดที่เดียวกันคือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นแหละ อืมเนี่ยก็เป็นความรู้อย่างแรกที่เนี่ยคนทั่วไปทางโลกเนี่ยหาไม่ได้ที่ไหนเลย ได้จากการเนี่ยการมาปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นความรู้ที่เกิดจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับพระเดชพระคุณหลวงปู่เท่านั้น อืมแล้วอันนี้เป็นข้อสังเกตแรกนะครับก่อนที่เราจะไปถึงข้อสังเกตข้อที่สองนะครับก็มีวิดีโอที่เป็นบันทึกเหตุการณ์ในวันที่ท่านประสูติเนี่ยจะให้น้องๆได้ดูกันก่อนเดี๋ยวเราไปชมกัน
ดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญปราศจากมลทิน โคจรไปในอากาศ ย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวบนท้องฟ้า การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นที่สุดแห่งบุญญาลาภของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ขจัดความมืดมิดในรัตติกาล ทำความสว่างไสวให้เกิดขึ้น พระบรมโพธิสัตว์ ได้ทรงทุ่มเทสร้างบารมี โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทรงบริจาคโลหิตเป็นทาน มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สละพระเศียรเป็นทาน ก็สูงกว่าเขาพระสุเมรุ และทรงสละดวงพระเนตรเป็นทาน มากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้า เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ สั่งสมบารมีทั้งสามสิบทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ก็ได้กลับขึ้นไปเสวยทิพยสมบัติ ในสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้นได้เวลาอันเป็นอุดมมงคล เทวดาในหมื่นจักรวาลได้พร้อมใจกันเข้าไปทูลอาราธนาให้เสด็จลงไปตรัสรู้ธรรม ในมนุษยโลก ครั้นได้ทรงสดับการอาราธนา ให้ลงไปจุติโดยพิจารณาอายุของสัตว์โลกว่าธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะอุบัติขึ้นในยุคสมัยที่มนุษย์ มีอายุระหว่างหนึ่งร้อยปีถึงหนึ่งแสนปีเท่านั้น ทรงอุบัติขึ้นในชมพูทวีปเท่านั้น ทรงพิจารณาเห็นมัชฌิมประเทศ ทรงเลือกที่จะถือกำเนิดในขัตติยตระกูล ซึ่งเป็นตระกูลที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงสุด และพิจารณาเห็นว่าสตรีผู้สมควรเป็นพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายา เพราะพระนาง ได้สั่งสมบารมีมาแสนกับบริบูรณ์ เป็นสตรีผู้รักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์เป็นปกติ ครั้นทรงพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะแล้ว จึงรับอาราธนา แล้วถือปฏิสนธิ ในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาราชเทวี ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนาง ขณะนั้น ก็พลันบังเกิดกัมปนาทแผ่นดินไหว มีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ บุพนิมิตสามสิบสองประการ ได้ปรากฏขึ้นแล้วในหมื่นจักรวาล นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์ ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ พระองค์ประทับอยู่ในพระครรภ์ ก็มิได้รู้สึกว่าคับแคบ พระมารดามีพระวรกายเบาสบาย เหมือนมิได้ทรงพระครรภ์ สามารถทอดพระเนตรพระราชโอรส ที่กำลังประทับนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ อยู่ในพระครรภ์ได้อย่างชัดเจนในเช้าวันวิสาขปุรณมี พระนางได้เสด็จโดยเสลี่ยงทอง แวดล้อมด้วยบริวาร ออกจากพระนคร เสด็จโดยลำดับ จนเข้าสู่เขตป่าลุมพินี เป็นสถานที่รื่นรมสวยงาม พระนางปรารถนาจะเสด็จเข้าไป ประทับพักผ่อน ขณะที่พระนางทรงสำราญอิริยาบถอยู่นั้น เมื่อทรงยกพระหัตถ์จับกิ่งสาละ กิ่งสาละ ได้น้อมลงเข้าไปใกล้พระหัตถ์ของพระเทวี ทันใดนั้น ลมกัมมัชวาทพลันบังเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่พนักงาน จึงรีบช่วยกันจัดสถานที่อันเหมาะสม มีการผูกม่าน แวดล้อมภายใต้ต้นสาละ ครั้นเวลาใกล้เที่ยง พระนางสิริมหามายา ได้ประสูติพระโอรส ผู้อุดมเลิศด้วยมหาปุริสลักษณะ ครบถ้วนสามสิบสองประการพระมหาบุรุษ ประสูติจากพระครรภ์ ยังมิทันถึงพื้นปฐพี ท้าวมหาพรหมทั้งสี่ จากชั้นสุทธาวาส รองรับพระวรกายด้วยข่ายทอง ท่อน้ำอุ่นและน้ำเย็น หลั่งลงมาจากอากาศ โสดสงองค์พระมารดาและพระบรมโพธิสัตว์ จากนั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็รับองค์พระมหาบุรุษ จากพระหัตถ์ของมหาพรหม แล้วเหล่านางนมก็รับต่อไปอีก พระบรมโพธิสัตว์ เสด็จลุกขึ้นประทับยืน บนพื้นปฐพี ด้วยพระบาททั้งสอง แล้วทอดพระเนตรไปทั่วทั้งสิบทิศ มิได้เห็นบุคคลใด จะมีบุญบารมีเสมอเหมือนพระองค์เลย จึงหันพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เสด็จดำเนินด้วยพระบาทไปเจ็ดก้าว โดยมีดอกอุบล ผุดขึ้นมารับทุกย่างก้าว แล้วทรงบรรลือสีหนาท เปล่งอาสภิวาจา ด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะ ดุจเสียงท้าวมหาพรหมว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ความเกิดของเรานี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ของเรา ไม่มีอีก
หลังจากที่ได้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับ ก็จริงๆที่เป็นเรียกว่าเป็น hot topic เนี่ยในของวันที่ท่านประสูติเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะพูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ท่านประสูติเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเดินได้เจ็ดก้าว อันเนี้ยก็จะเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่าเอ้ยเป็นไปได้เหรอ ถ้าบางคนที่มีความรู้เยอะๆเนี่ยก็จะเริ่มคิดว่าเออเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบ ว่าการที่ท่านเดินได้เจ็ดก้าวเนี่ยเหมือนกับการที่ท่านจะเผยแผ่ธรรมะไปยังเจ็ดแคว้นอะไรเงี้ย ก็หลวงพี่ก็ไม่ถึงขั้น สามารถสรุปได้แต่ก็มีข้อสังเกตอันนึงแล้วกันที่อยากให้น้องๆลองพิจารณาตาม ก็เราก็จะบอกว่าเนี่ยเวลาที่คนเกิดมาแล้วเดินได้เจ็ดก้าวเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มันผิดปกติคือผิดธรรมชาติ แต่ทีนี้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามก่อนว่าเนี่ยอะไรไอ้คำว่า เป็นไปตามธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง พอถ้าเราลองมองย้อนไปเนี่ยว่าเวลาที่ในตามธรรมชาติทั่วไปเนี่ย เราดูตามสัตว์ทั่วทั่วไปก็ได้เวลาที่สัตว์เนี่ยให้กำเนิดลูกเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยเวลาสัตว์ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยสัตว์ที่อยู่ในท้องแล้วเกิดออกมาเนี่ยจะต้อง เจริญเติบโตสมบูรณ์ในระดับในระดับที่พอออกมาจากครรภ์มารดาแล้วเนี่ยสามารถ พึ่งพาตัวเองได้ เอาชีวิตรอดได้หรืออย่างน้อยก็ต้องเดินได้ในระดับหนึ่งถูกไหมเพราะว่าถ้า ออกคลอดออกมาแล้วแล้วเอาชีวิตรอดไม่ได้เนี่ยตอนนั้นถ้าสมมติมีผู้ล่าสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยผ่านมาปุ๊บเนี่ยก็คือเสร็จเลยทั้งแม่ทั้งลูก เพราะงั้นธรรมชาติเนี่ยก็จะพยายามดีไซน์การตั้งครรภ์และก็การคลอดลูกเนี่ยให้พอลูกที่ออกมาแล้วเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดได้ในระดับหนึ่ง ถ้ามีโอกาสที่เราได้ไปดูในพวกคลิปวิดีโอสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเนี่ยอย่างที่หลวงพี่เคยเห็นเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยกวางเป็นช้างเนี่ย พอเวลาที่คลอดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเดินได้เลยเป็นธรรมชาติ เออเนี่ยก็แปลว่าจริงๆเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันไม่เหมือนเรา เพราะว่าเราพอเรา คลอดออกมาที่โรงพยาบาลใช่ไหมเดินก็ไม่ได้ต้องให้หมออุ้มอีกต้องผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าโดยธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ย คือสัตว์ที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้ดีที่สุดเลยคือสามารถเดินได้เดินเหินได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเราว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราอยู่ในท้องเนี่ยมนุษย์เนี่ยที่อยู่ในท้องหรืออยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ย ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยคือกี่เดือน ถ้าถามงี้ปุ๊บเวลาเราตอบเราก็จะบอกว่าเก้าเดือนถูกไหมครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลวงพี่ก็จะบอกว่าไอ้เก้าเดือนเนี่ยมันเป็นการเจริญเติบโตที่ยังไม่เต็มที่ ถ้าจะให้เจริญเติบโตเต็มที่จริงๆเนี่ย ตามหลักเนี่ยมันต้องเป็นสิบเดือน แต่ทุกวันนี้ที่เราเราตั้งครรภ์แค่เก้าเดือนแล้วก็คลอดเนี่ย มันเกิดจากหลายปัจจัยมากเลยไม่ว่าจะเป็นความไม่สมบูรณ์ของร่างกายแม่ หรือความวิบากกรรมเราอะไรก็ตามหรือความเสื่อมของศีลธรรมที่ทำให้ร่างกายมนุษย์เรามันถดถอย แต่ถ้าจะคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะถือว่าเจริญเติบโตเต็มที่อยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยจริงๆต้องใช้เวลาทั้งหมดสิบเดือน ก็แปลว่ามันก็จะไม่น่าแปลกใจกับการที่เนี่ยเราคลอดออกมาแล้วเราเดินไม่ได้ ดูแลตัวเองก็ไม่ได้เลยเพราะว่าเรายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่เนี่ยบันทึกเหตุการณ์ในวันที่ท่านประสูติเนี่ยก็ท่านก็อยู่ในครรภ์ของพระนางสิริมหามายาเนี่ยเต็มที่เลยครบสิบเดือน แล้วก็แปลว่าเนี่ยตอนที่ท่านประสูติออกมาเนี่ยก็คือท่านประสูติออกมาในฐานะของ มนุษย์ที่อยู่ในครรภ์ที่เจริญเติบโตอย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็จะไม่สรุปว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม แต่ถ้าเราประเมินกันด้วยความตามหลักของธรรมชาติที่มันเป็นไปเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เป็นไปได้ที่พอที่ท่านประสูติออกมาแล้วท่านจะสามารถเดินได้เจ็ดเก้า จริงๆหลักของการที่เนี่ยเราเปรียบเทียบความเป็นปกติของ ตัวเราเนี่ย กับความเป็นปกติของในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันจะไปใช้ได้อีกหลายๆเรื่องเลย คือพอเราบอกว่าเนี่ยในปกติปัจจุบันเราคุ้นชินแบบเนี้ย พอเรามองในอดีตในพุทธกาลเราก็บอกว่าเออเนี่ยมันไม่เหมือนกับปัจจุบันเลยเราก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผิดธรรมชาติ หนักหน่อยก็หาว่าเป็นเรื่องแต่ง ทีเนี้ยเราเวลาหลังจากเนี้ยที่เวลาที่เราพิจารณาในเรื่องของการศึกษาพุทธประวัติเนี่ยเราก็อาจจะต้องลองถอดตัวเราออกมาจากความปกติก่อน ของปกติของตัวเราที่มันอาจจะผิดธรรมชาติด้วยโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเออเนี่ยแล้วถ้าเป็นปกติที่มันควรเป็นหรือตามธรรมชาติที่มันควรเป็นจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหม อืมเนี่ยก็เป็นตัวอย่างข้อสังเกตที่ข้อที่สองที่อยากจะให้น้องๆได้ลองคิดพิจารณาดูแล้วกัน ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับข้อสังเกตสองข้อที่อยากให้น้องๆได้ลองดู ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะวันวิสาขบูชาก็ถ้ามีโอกาสก็ชักชวนคนในบ้านแล้วก็ชักชวนตัวเราเองเนี่ยไป ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปเวียนเทียนที่วัดแถวบ้านกันเพื่อเป็นการตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนนะครับ อ่าก็เจริญพรจ้ะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตามาให้ธรรมะกับพวกเราทุกคนค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมคลิกเข้าไปตอบคำถามกันใน Classwork เพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจในธรรมะให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วพบกันวันพรุ่งนี้กับ Dream in Dream Nursery เรียนธรรมะดีๆได้ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีค่ะ
แม้มืดตื้อ มิด ก็มีสิทธิ์ เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิด ก็มีสิทธิ์ เข้าถึงธรรม